พี่เจี๊ยบเพิ่งวิ่งเข้ามาบอกเลยเมื่อกี้ว่ารถมอไซค์เราเหรอจะโดนงัดเหรอ
ดู คุณเนี่ยนะไม่ถึงครึ่งเลย
มันเข้าไม่ได้ป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับสารวัตรเอ้ยมีคนจะขโมยรถครับสารวัตรออกกุญแจเรียบร้อยเลย
คุ
อะไร
ณ
เรียกซะตกอกตกใจ
รถอะดิ
ทำไม
รถมอเตอร์ไซค์อะขอจะไปตลาด
แล้ว
ก็มันไขไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
โอ้เขาก้มลงไปดูเมื่อกี้อะรูโบเนี่ยสงสัยอะรถจะโดนงัดแน่เลยอะ
เฮ้ยพูดจริงดิ
เออเพราะว่า
มันอยู่ในบ้านนะ
ไม่รู้อ่ะก็เขาออกไปเมื่อกี้อะเขาจะไปกับตลาดอะไปซื้ออะไรกิน
เหรอ
เออ
ชิบหายแล้ว
เป็นรูโบเลยนะ
ถ่ายไว้เลยดีกว่าว่าโจรงัดรถเอาปะเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้เลยดีกว่า
เหรอ เออได้
เป็นไรเนี่ย
แต่
<laughs> หน้าตาลอยมันจะเลอะหลาวมันจะเป็นไร
โอ้โหก็ร้อยวันพันปีเคยแต่เจอของคนอื่นไงแล้วเวฟตัวแรงเราด้วย
จริงมั้ยเนี่ย
จริงอะดิ
ไปดูดิไป
ใครจะไปคิดล่ะว่ารถร้อยวันพันปีไม่เคยเลยไม่โดนเออ
มา ถ่ายคลิปไว้ไหนวะ
อืม
กล้องอยู่ไหนวะกล้องโอเคเจอกล้องไปเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ก่อนโอ้โหเพิ่งตื่นมาแล้วเนี่ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มาดิ
Chuchat Crazy Car ครับ
โหมัวแต่เปิดช่องอยู่นั่นแหละ
พี่เจี๊ยบ เพิ่งวิ่งเข้ามาบอกเลยเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
รถน่ะ
รถมอไซค์เราเหรอ
เออรูกุญแจอ่ะไขไม่ได้เลยรูเท่านิ้วก้อยอ่ะเท่ารูกุญแจเลยหายเกลี้ยงเลยไอ้รูมันอ่ะเออ
จะโดนงัดเหรอ จริงป่ะเสียบเข้าไปเงี้ยนะโห
เสียบไม่ได้
ไปครับทุกคนเพราะว่าอยู่ในบ้านแล้วเว้ย
ก็อยู่ในบ้านไงใครจะไปรู้อ่ะ
เหรอ
เออ
ไปดูกันนี่พี่เพิ่งจะลงมาเลยเนี่ยพี่เจี๊ยบตะโกนเรียกข้างบนไม่รู้ตกใจอะไรนะ
เดี๋ยวไปดูดิไป
ไปครับทุกคนพี่เจี๊ยบบอกรถโดนงัดดูดิไหนอธิบายมาดิเมื่อกี้คุณทำอะไรอยู่
นี่ไงท่าแรกเลยนะก้าวงี้
อะไรล่ะเมื่อกี้คุณจะไปไหนอะ
อันตรายไง
เหรอ
เออ
ไหนดูดิมันเป็นไง
เนี่ยก็ไข่อย่างเงี้ยเนี่ย ดูดิไข่ก็ไม่ลงดูดิปกติมันต้องเข้าไปอีกเนี่ยเนี่ยไม่ถึงครึ่งเลย
เหรอ มันเข้าไปได้ป่ะนะ
เออพอถอดออกมาเนี่ยก้มลงไปดูโอ้โห
โห เฮ้ยทำไมมันเดินเงี้ยมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ยยา
นี่มันโดนต่อเหรอนี่ผมว่ามันโดนต่อว่ะคุณนี่ชุดสีข้างนี้ก็หายไปอ่ะ
เนี่ย
โอ้
ก่อนอื่นเลยอ่ะเราไปแจ้งความไหม
ไม่ไปเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็รถเรายังอยู่ไม่ได้ไปไหนนี่
เอารถมันอยู่แต่ว่ามันโดนแล้วนะ
เขาว่าไม่ต้องไปหรอก
ทำไมอ่ะ
รถมันไม่หายก็ดีแล้วอันนี้มันเปลี่ยนได้
อุ้ยคุณรถ มันเป็นถึงขนาดนี้เลยนะเนี่ยไม่ไปเหรอเนี่ยอันนี้ก็หายเนี่ย
ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย
แสดงว่ามันงัดแต่นี่มันจะเอาเมื่อกี้ออกมาประตูบ้านปิดไหม
ประตูบ้านปิดไง
เอ้าแล้วมันเข้ามาได้ไง
ประตูบ้านปิดแต่กุญแจไม่ได้ล็อกเฮ้ยคุณไปเปิดกล้องดูดิว่ามันเข้ามาเปล่า
เอางี้ไหมคุณจะไปแจ้งความเหรอ
เอาอะไรอีกอ่ะ เออเขาจะไปแจ้งความ
เขาว่าไม่ต้องไปหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้หายไงมันอยู่บ้านเรามันถ้ามันหาย
เฮ้ยแต่กุญแจมันพัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวซื้อใหม่ได้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปปรึกษาพวกนู้นกันดีกว่าเพราะว่ารถมันไม่หายอะแต่ถ้าเราไปแจ้งความมันก็ไม่ได้อะไรอะ
อ้าว แต่เราก็ต้องอันนี้ไว้ก่อนเผื่อมันมางัดอีกรอบนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ไม่นอน
เผื่อมันงัด
คืนนี้เขาไม่นอน
ถ้าเกิดไปจอดไว้อย่างเงี้ยไปตลาดเขาไปตลาดเงี้ยถ้าเกิดมันงัดอีกทำไงอ่ะแล้วรถหายไปทำไงอ่ะ
เดี๋ยวตอนนั้นเขาไปแจ้งก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่หายไง
อ้าว
ตอนเนี้ยเอาเรา
คุณไม่ใช่งัวหายแล้วล้อมคอกไปแจ้งเลย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวค่อยไม่ยังไม่ต้องแจ้งหรอกค่ะว่า
ทำไม
เดี๋ยวรอให้มันหายก่อน
คุณนี่มันรถเรานะ
เราทำคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะว่าเราไม่ต้องแจ้งหรอก
คุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นแค่คลิปแต่ตำรวจต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เดี๋ยวไปปรึกษาพวกนั้นกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปแจ้งเดี๋ยวค่อยไปทีเดียวเลยไปครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยวค่อยไปทีเดียวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรถมันยังไม่หายไงกุญแจมันยังอยู่
อ่ะ โอ้โห
แต่มันโดนงัดเบ้าเฉยๆใช่ปะล่ะไปเดี๋ยวเราไปบ้านนู้นดีกว่าไปปรึกษามันก่อนก่อนที่จะไปแจ้งความ
วันก่อนนะคุณเอาไปไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แล้วรถมันเป็นปกติไหมมีอะไรไหม
ปกตินะไม่ขี่กลับมาจอดปกติแล้วนะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วกุญแจอะ
กุญแจก็อยู่ขึ้นไปเก็บเรียบร้อยแล้วขี่มาถึงก็จอดปกติใช่แล้วก็ไม่ได้ขี่เลยก็จอดเมื่อคืนเนี่ย
เหรอ เหรอ เหรอ
คุณก็ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
จะไปได้ยังไงกับรถเพิ่งมา
เอากลับมา2 วันแล้วอะคุณไม่ไปไหนเลยเหรอ
ไม่ได้ไป
โอ้ไม่รู้เหมือนกันไปเดี๋ยวไปบ้านนู้นก่อน มีอะไรจะบอก
ไหนไหน
พี่เจี๊ยบ
ทำไม
นี่
เออ
รู้เปล่าเมื่อเช้าอ่ะขี่รถไอจะเอามอเตอร์ไซค์ออกไปตลาดอ่ะ
เออ
รถโดนงัด
รถคันไหน
เวฟไงเวฟตัวแรงอ่ะ
ไม่จะพาพี่ชวนพี่ไปแจ้งความเว้ยพี่ก็เลยเดี๋ยวมาปรึกษาก่อนว่าจะเอาไงดี
เฮ้ย อ้าวแล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ
พี่อะขยันขยอบอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นความต้องการของตลาดใช่ไหมเราก็กลัวไงเคยดูแต่ข่าวเนาะว่าเป็นของคนอื่นเขาโดนไงไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองไง
เออแล้ว ที่ไหนที่บ้านอ่ะ
ที่บ้านอะดิโหเป็นรูโบเลยนะ
แล้ว
รถไหลเวฟ
แล้วไอ้ตุ้ย
งัดกุญแจ
เหรอ
ใช่ก็พี่เอากุญแจ
งัดกุญแจรูโบ
ก็พี่อะไปเอากุญแจไปไข
เหรอ เหี้ยละ
เสร็จแล้วก้มดูว่าทำไมกุญแจมันแทงไม่เข้า
เหรอ
แล้วไปที่เมื่อเช้าอะดิ
เมื่อไหร่
แล้วเปิดกล้องอยู่อย่าง
แล้วเมื่อ ยังบอกให้เขาเปิดกล้องดูเขาก็ไม่ยอมเปิดเขาบอกให้ไปแจ้งความบอกว่า
อืม บ้าปะเนี่ย
ไปลงบันทึกประจำวันไว้อะเขาก็ไม่ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาปรึกษายิ้มก่อนเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ แล้วมันเอาไปได้ไหม
มันยังไม่เอาไงเขาบอกว่ามันยังไม่เอาไปรถมันยังไม่หายมันต้องไปแจ้งความเขาว่างี้อยากลงบันทึกประจำวันไว้เผื่อว่าณวันหนึ่งอะ
เหรอ ใช่ ใช่
เราโมใหม่ใช่ไหม
ต้อง จับให้เข็ดเลยพี่
ต้องจับเออ
เฮ้ย
เสร็จแล้วอะ
ไอ้คนทำ
บ้า
จับไปเลย
แม่ง
มันยังไม่หายตำรวจเขาไม่รับแจ้งความ
โจรนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยนี่มันโจรชัดๆพี่
มันจงใจเลยนะมันงัดรูโบเลยนะแล้วไอ้
รู้บอกเลยใช่ไหม
อะไรนะชุดสีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ตรงขาไอ้อะไรนะคัน
อืม
บังโกน
เกียร์
เออ
มันหายนะมันไม่มี
เหรอ
เดี๋ยวมันงัดแต่มันเอารถไปไม่ได้
หมาไม่ทันต้องหมาเห่ามั้ง
ไม่มีในซอยไม่มีหมา
ไม่มีหมาดิในซอยอ่ะ
เหรอ
แต่ไม่ต้องไปแจ้งหรอกความไปแจ้งทำไม
หรือว่าเขางัด
เฮ้ยทำไมพี่ชาติใจดีจังวะ
ก็นี่แหละยังแปลกใจบอกว่าไม่ต้องไป
ปกตินี้ถ้าเป็นคนอื่นนี้
ไม่ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้บอกว่ามาหายิ้มก่อนมาคุยกับน้องๆก่อนว่าจะเอายังไง
มันต้องมาคุยกันก่อนว่าเอาไงดี
ต้องแจ้ง
เฮ้ยไอ้บ้า
พี่ขยันขยอ
ไปเลย
โทรหาเลยเพื่อนเป็นตำรวจด้วย
ตั้งแต่เช้าแล้ว
อย่า
ถ้าแบบเนี้ย
เพื่อนเป็นสารวัตร
โทรดิ
ยิ้ม
ถ้าแบบเนี้ยทำยังไง
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
กูว่าอย่าโทรไม่ต้องโทร
เฮ้ยไม่ได้หรอก
เพราะพี่นี่วันก่อน
เฮ้ย
รถคันไม่ถูก
อ่ะ ก็ใช่ไง
ใช่
สปอนเซอร์ให้มันอีก
โทรเลยโทรเลยตัว
โอ้
เฮ้ย
ยิ้ม
มีพิรุธ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่
มีพิรุธพี่
พี่
อย่าโทร
เมื่อเช้าพี่ถามว่าไอ้ตอนที่เอารถไปของกระจกนะวันนั้นน่ะรถอ่ะมันโอเคไหมมันขับได้มันมีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ใช่
ไม่โทร
เขาบอกว่าไม่มี
อะไรเนี่ยมีพิรุธหรือเขาเองพี่
ไอ้สัส
เฮ้ย
เขาหรือเปล่า
ใช่ไหม
มาเร็วโจร
เขาหรือเปล่า
บ้าใครจะไปทำลายใครจะไปทำลายรถตัวเองพูดมาได้
มีพิรุธ
เพราะว่าตั้งแต่รถมานะมาอยู่บ้านน่ะยังไม่ได้จับไง
พิรุธเยอะเนี่ย
ใครจะไปเอาอะไรไปตอกกุญแจรถตัวเองบ้าหรือเปล่าต้องขโมย
ก็ยังว่านี่แหละถ้าเกิดว่าคนในบ้านนี้
งั้นต้องโทร
ไม่ต้องโทร
โทรเลยตัว
ทนายแจ้งทนายเลยฮัล
รถผม
ไป
โหล
อะไรอ่ะ
ครับสารวัตรเฮ้ยเดี๋ยวคุยสารวัตรก่อน
ฮะ
วางเลย
ครับสารวัตรเอ้ยมีคนจะขโมยรถครับสารวัตร
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ต่อกุญแจเรียบร้อยเลยแล้วน่าจะขี่ขึ้นไปเขาโจรเปล่าไม่รู้
ถามว่า
เดี๋ยว
ครับครับแค่นี้ไม่มีอะไรครับสารวัตรโทรมาอำครับ
ทำไมอ่ะ
น่าจะต่อกุญแจแล้วขึ้น
ใครมันจะบ้าทำลายรถบ้าพูดอะไรไปเรื่อย
อ้าว กุญแจที่เขาก็มีจะดอกทำไม
ใช่กุญแจมีสองดอก
เออที่พี่ดอกหนึ่ง
แจ้งความงั้นแจ้งความ
ไม่ต้องแจ้งรถมันยังไม่หาย
งั้นต้องโทรหาสืบ
ไม่ต้องโทรสืบก็ไม่ต้องโทรไอ้นี่ก็โทรจริงไอ้นี่ก็
มีพิรุธ
เออสรุปมันยังไง
โทรจริงโทรจัด แม่งโทรจริงด้วยนะ
มีพิรุธ
มึงไม่ดูเดี๋ยวมันรับเดี๋ยวมันรับ
เออไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรจริงไม่เชื่อใช่ไหมยิ้มแมวฟูดดิบมาให้ดูดิว่าเขาจงว่าขี่ปกติไหม
คือ
ก่อนขึ้นมันไม่ปกติ
ไม่เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เขา
เขาทำไม
นี
ลือ่
อ่ะดู
ไม่แต่วันนั้นน่ะ
ฟูดดิบตอนที่ก่อนขึ้นเขาโจม
นะ เป็นไงไอ้เบนซ์มันลืมกุญแจ
เฮ้ย
แล้วพี่ชาติก็บอกว่าอยากจะเอาขึ้นนี่ไงตามนั้นเลย
อ๋
แล้วพี่ชาติก็เลยเอา
แล้วเขาก็ตอก
อ
ค้อนอะ
เอง
ตอก
เดี๋ยว
ความเสี้ยนอีกแล้ว
เอง ใช่
ตีกับมือ
อันเนี้ย
บอกว่าไม่ต้องเอาขึ้นไม่ต้องเอาขึ้นเขาไม่ยอม
ไม่มีใครเลย เขาเลย
โหนี่ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องโทษน้องหรอกเพราะน้องบอกว่าพี่เก็บกุญแจไปเลย
ใช่ แจ้งความเลยไหม
ไม่เก็บแจ้ง
ไม่
แจ้งความเลยแจ้งความเลย
เลย เออแจ้งเลย
ไอ้เหี้ยไม่ต้องแจ้ง
แจ้งเลยแล้ว
ไม่ต้องแจ้ง
แจ้งความเลย
แจ้งความเลย
เอา
เออแจ้งความเลย
เป็นรถพยาบาลดีกว่า
ไปดูดไปเลย เสียเห็นมากอ่ะ
ไอ้เบนไอ้ทำแม่ง
เขาเองเป็นไงคนในบ้านเห็นไหม
อุ้ยไฟดูด
เอานี่นะ
เกือบเป็นหนอน
ไฟดูด
กุญแจกุญแจ
ไฟดูด
เอาไฟดูดคอเลย
กุญแจ
ไฟดูดคอเลย
เอาไฟดูดคอเลย เขานี่แหละโจรพี่
ใช่พี่ชาตินั่นแหละ
เอากุญแจมาไข
เกลือเป็นหนอน
เมื่อกี้เห็นฟุตแล้วใช่ไหมอ๋ออย่ามีอย่ามี
เอากุญแจมาไข
อย่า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 
นี่จอมโจร
500
เอารถไฟพังหมดเลย
อย่าอย่าอย่า โอ้ยก็ไอ้เบนซ์อันนี้แม่กุญแจไปให้กูไอ้เบนซ์มึงเห็นไหมเนี่ย
อย่าไปโทษคนอื่นน้องมันบอกให้คุณน่ะเอาไปน้องมันบอกให้คุณถือไปคุณทำไมคุณไม่ถือเอาไปโทษคนอื่นทำไม
ตัว
ลืมกุญแจ
ฮะ กุญแจได้คืนไหม
กุญแจไม่ได้
ไม่ได้คืนใช่ไหม
เบ้าพังด้วย
โอ้ย
เบาหวังด้วย
เบ้าแย่
ยิ้มไปเอามีดมาดิตัดกุญแจข้างล่างออก
เลย
ไอ้
ซ่อมกี่บาทซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
ไปเอามีดมา
ซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้ต้อง
ซ่อมไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เปลี่ยน
กุญแจเป็นคีเลสต้องไปเบิกห้าง
เดี๋ยว
12,000
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
ย
เชียแล้ว
ไอ้สัตว์มันก็แพงเกินไป
12,000
รถ
ไปเอามีดมา
อย่าอธิบายให้ฟังโอเค
อธิบายยังไง
โอเค
แล้วไปหาว่าโจรขึ้นบ้านเนี่ย
เออ
แจ้งความเท็จจับเลย
จับเลยจับเลย
ให้ลุกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ้งความเท็จ
โอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อธิบายให้ฟัง
ถ้าคนมันจะอธิบายมันต้องอธิบายแต่ที่บ้านแล้ว
เออ
ไม่
เนี่ย
อ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
ก็
ปกปิดความจริงปกปิดข้อเท็จจริง
บอกแจ้งความ
ปกปิดและซ่อนเร้นศพ
ใช่
อำพรางคดี
ใช่
เอาตำรวจมา
มันมีพิรุธตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ให้กู
ประหารชีวิต
พูดก่อน
บอกว่าฮะแล้วบอกว่ามันต้องขโมยแน่เลยมันต้องมีขโมยแน่เลย
ใช่ไหม
ขโมย
มัน
เขา
ขโมย
ต้องมีขโมยแน่เลย
บอกใช่ไหม
มันต้องมีขโมยแน่เลย
ไอ้เบน
เวฟเป็นเวฟแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย เห็นไหมก็รถกุญแจมันเสียบอยู่ที่หลังเทรลเลอร์ก็เลยบอกไอ้น้องเบนว่าเบนเก็บกุญแจให้พี่หน่อยไอ้เบนมันก็
เห็น แล้วก่อนหน้านั้นน่ะน้องมันบอกว่าพี่เก็บกุญแจไว้ไหมไม่เป็นไร
เบนเก็บไปเลย
เก็บไปเลย
เออ
พอวันที่ไปถึงอ่ะเอารถลงใช่ไหมเปิดคลิปอย่างดีเลยรอเลย
เออ ขิงขิงขิง
โอ้โหเวฟเดี๋ยวขึ้นเขาโจมพอลงรถถึงพื้นปุ๊บเบนกุญแจรถพี่อ่ะไอ้เบนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกุญแจ
เอ้า
คอนเทนต์เวฟไอ้เหี้ย
ลืมกุญแจทำไงทีนี้ก็เลยต้องใช้วิชาโจรไงทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่ะสมมตินะเอาง่ายๆเลย
ไอ้ฟอนต์เลยชาติตอกเลยตอกเลยไขควงอันหนึ่งนี่ฟอนต์ไม่อยู่
เขาพูดเฉยๆแต่พี่ชาติตอกเอง
ไอเด็กเฮียตอกรถแล้วเอากุญแจขับได้ไหม
ไม่ได้
ขับไม่ได้แล้วเปิดชุดสี่ข้างทำไม
ก็เปิดเพื่อที่จะตัดกุญแจ
เพื่อที่จะต่อตรงใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่คิดตั้งแต่ทีแรกให้ต่อตรงตั้งแต่ทีแรกจะไปต่อทำไม
ก็ไอ้ช่างวิทย์ก็พูดอย่างนี้แหละ
ไอ้
ช่างวิทย์ก็บอกพี่ฉันไม่ตอบ
แล้วทำไมไม่คิดอ้าวทำไมไม่ต่อตรงอ่ะ
ไม่เป็นไรซ่อมได้เดี๋ยวไปซ่อมให้
โอ้ที่อย่างนี้คิดไม่ได้
บอกไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโจรเขารู้
สภาพรถแบบน่ายำหมดคำพูด
ถ่ายมายังสภาพรถอะ
ถ่ายแล้วไปแจ้งความดีกว่าไป
ไปแจ้งความไป
เออแจ้ง
ไป
แจ้งทำพี่อะไร
ความเลยให้มันจบ
ไม่ไป
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว แจ้งความเลย
อ้าว
ทำลายหลักฐานเข้าของ
ไปพาไปแจ้งความดีกว่า
อ้าว ทำร้ายเขาของ
ไม่ ต้องเดี๋ยวแ
แจ้งความผัวตัวเองนะคะทุกคน
จ้งจับผัว
แจ้งเลย
เพราะว่ามันไม่ยอมเอากุญแจไปแล้วมันตอก ถึงว่าแม่งไปถึงบ้านหน้าตาละห้อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
ไม่ควรให้ของขวัญเห็นไหม
ใช่ของขวัญน่ะปีนี้ไม่ต้องเอาแล้ว
คนอย่างเงี้ยต้องซื้อ ตะกร้อครอบปากให้
ใช่ถูกต้อง ตะกร้อน้อยไป
ไม่ได้
ไอสัตว์ตอนแรกมันก็หาย
ตะกร้อน้อยไป ตะกร้อน้อยไป
ตอนแรก
มันต้องไอ้นี่ตัดลิ้น
มันก็หายโมโหแล้ว
ต้องตัดลิ้น
มึงอ่ะจะขยี้ทำไม
ตัดลิ้น
ขอโทษครับ ต่อไปยังไม่ทำอีกแล้ว
ไม่มีหรอกคำว่าต่อไปไม่ทำไม่มีสำหรับผู้ชายคนนี้ทำเหมือนเดิมทั้งชีวิตร้อยทั้งร้อยโทษแต่คนอื่น จริงไหม
ไม่จริง ไปอันนี้เป็นการแสดงครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้า EP นี้ไปครับวันนี้ครับ
แจ้งตำรวจเลย
แจ้งเลย
ไปแจ้งความกันบอกแจ้งจับผัวตัวเองเนี่ยนายชูชาติจันทนุชเนี่ย
นี่
โจรปล้นบ้านน่ะ
ห้ามไปทำตามนะครับทุกคนเวลากุญแจหายแล้วไปตอกคอห้ามทำตามนะ
โจรปล้นบ้าน100 ครั้งยังไม่หมดบ้านเท่ามีผัวแบบนี้เลย
ใช่
เออ
พอกันแล้วมึงกับกูอะไอ้สัตว์